เอาเดินเดินมาข้างหน้าเดินเข้าเข้าแถวข้างหน้าลูกแล้วนับหนึ่งสองสามไหว้พร้อมกันนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับเร็ว อ่าเอาเตรียมรับรางวัลจากลูก จากรายการนี้ต่อไปเป็นของอนุบาลหนึ่งทับสองก็จะเป็นบ้านแสนรัก บ้านแสนรักออกดีดีทำไมพ่อไม่กลับบ้าน อ่ามันต่อเนื่องกันนะครับ <laughs> ยังไงอ่ะเดี๋ยวดูเอาตอนนี้แจกรางวัลเด็กก่อน ครับ เมื่อก่อนเราก็เป็นเด็กนะเราก็เป็นเด็กแต่ก็งานอย่างนี้ไม่ค่อยมีสมัยนี้พี่น้องเตรียมตัวนะ เตรียมนะครับ เดี๋ยวนะครับให้เพื่อนเพื่อนรับของรางวัลไปก่อน ขอขอบคุณผู้ปกครองของเด็กหญิง ที่เอาไอติมมาแจกหนูหนูวันนี้ เพราะนั้นขอขอบพระคุณนะครับผู้ปกครองของเด็กหญิงนิชาพัฒน์วงภาคกับเด็กชาย ธนพัฒน์นาคนาครัตน์เอาไอติมมาแจกก็อยู่ด้าน ด้านทางเข้าโรงเรียนนี่นะครับ ด้านด้านหน้า อ่า
โทสามที่สามโฟสี่ ห้าสี่หกเจ็ดสิบ เอ็ดสองสามเก้าเจ็ดสิบ
อ่านับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาอังกฤษ อ่าเอารับรางวัลก่อนเอารับรางวัลก่อนคุณหนูไปรับรางวัลก่อนเด็กชายชวกรปานทอง เป็นฝ่ายวิชาการนับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาอังกฤษ ต่อไป เป็นการร้องเพลงกะรอก
กระรอก กระรอกรีบ มาโลออก ลูกหางยาวมากันกี่ตัว หนึ่งสองสาม รีบลุกมารีบโบกขา ไม่ต้องเกรงกลัวกระรอกจะหาสวนสุข ที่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 
อ้าว ร้องเพลงกระรอก ฟังให้เป็นกระรอกนะครับอย่าให้เป็นกระแต อ้าวต่อไปบ้านแสนรักเชิญขึ้นบนเวทีครับ เด็กชาย อ้าว เอาย่างคุณครูขา อาเต้นนะคะ อาพร้อมแล้วลูก อ่าพร้อมแล้ว เพลงมา เพลงมา
เก็บหัวใจใส่ไว้ในบ้านเรา
เอ้า
เก็บเรื่องราวในโลกอันกว้างใหญ่
เอ้า เออ
ได้เรียนรู้ได้ความรักได้กำลังใจ มีมากมายในบ้านแสนรัก อยู่อย่างไทยๆนั้นแสนสบายสบายปู่ย่าตายายห่วงใยลูกหลานลุงป้าน้าอาแวะเวียนกันมาบ้านฉันพ่อแม่รักกัน คือสวรรค์อันแท้จริง เก็บหัวใจใส่ไว้ในบ้านเรา เก็บเรื่องราวในโลกอันกว้างใหญ่ ได้เรียนรู้ได้ความรักได้กำลังใจ มีมากมายในบ้านแสนรัก ให้เธอเติบโตให้เธอได้พบสิ่งดี อยากเห็นเธอมีจิตใจเข้มแข็ง เธอคือความหวังเธอคือพลังส่องแสง เธอเป็นเรี่ยวแรงของพ่อแม่ในวันหน้า เปิดประตูเรียนรู้โลกกว้างเปิดหน้าต่างเห็นหนทางมากมาย เปิดดวงตาค้นหาสิ่งใหม่ จะเห็นหัวใจของคนที่ต่างกัน เรามีทางเดินไปคนละทางสองทาง จงวาดความหวังสมดังตั้งใจ หากเมื่อเวลาอ่อนแรงเหนื่อยล้าวันใดกลับมาพักใจ ในบ้านแสนรัก
อ้าวเปียเต้นเลยลูกเต้นเลย
นั้นแสนสบายสบายปู่ย่าตายายห่วงใยลูกหลานลุงป้าน้าอาแวะเวียนกันมาบ้านฉันพ่อแม่รักกันคือสวรรค์อันแท้จริง เก็บหัวใจใส่ไว้ในบ้านเรา เก็บเรื่องราวในโลกอันกว้างใหญ่ ได้เรียนรู้ได้ความรักได้กำลังใจ มีมากมายในบ้านแสนรัก ให้เธอเติบโตให้เธอได้พบสิ่งดี อยากเห็นเธอมีจิตใจเข้มแข็ง เธอคือความหวังเธอคือพลังส่องแสง เธอเป็นเรี่ยวแรงของพ่อแม่ในวันหน้า เปิดประตูเรียนรู้โลกกว้างเปิดหน้าต่างเห็นหนทางมากมาย เปิดดวงตาค้นหาสิ่งใหม่ จะเห็นหัวใจของคนที่ต่างกัน เรามีทางเดินไปคนละทางสองทาง จงวาดความหวังสมดังตั้งใจ หากเมื่อเวลาอ่อนแรงเหนื่อยล้าวันใดกลับมาพักใจ ในบ้านแสนรัก เก็บหัวใจใส่ไว้ในบ้านเรา เก็บเรื่องราวในโลกอันกว้างใหญ่ ได้เรียนรู้ได้ความรักได้กำลัง ใจ มีมากมายในบ้านแสนรัก เก็บหัวใจใส่ไว้ในบ้านเรา เก็บเรื่องราวในโลกอันกว้างใหญ่ ได้เรียนรู้ได้ความรักได้กำลังใจ มีมากมายในบ้านแสนรัก
อ้าวจบแล้วเพลงนี้เต้นกันมันมากเอาเข้าแถวเข้ามาข้างหน้าลูก ข้างหลังสามคนมาข้างหน้าลูก เดินมาเดินมาลูกเดินมาเดินมาเดินมาอ่าเดินมาเดินมา อ่าถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปก่อนลูก อ้าวอ่ายิ้มเลยยิ้มนับหนึ่งถึงสี่หนึ่งสองสามสี่อ่ายิ้มเลย อ่าโอ้โห แม่พวงมาลัยมา อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับเลยสวัสดีทุกคนอ่าอ่ารับของขวัญลูกรับของขวัญลูกอ้าว หมาหันไปหาหมาหันไปไปทางเจ้าของขวัญ อ้าวแจกของขวัญ ครับมี พ่อกลับบ้านบ้านแสนรักจะลำสวยลำไม่ดีลำผิดลำถูกเราไม่ว่ากันนะครับลำผิดลำถูกไม่ว่ากันถือว่าได้มีการแสดงออก อ่า ต่อไปอนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง ตอนนี้รับของขวัญอยู่นะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว สำหรับงานวิชาการเกี่ยวกับวิชาการของอนุบาลทับหนึ่งนี้เด็กชายเตชินพันล้อม จะมานับศูนย์ถึงสิบเป็นภาษาอังกฤษ ศูนย์ถึงสิบเป็นภาษาอังกฤษรอแป๊บเดียวนะครับ อ้าวถ้าพอปั๊บ อ่าถ้าคุณตาบอกถ้าคุณตาบอกนับนับเลยนะลูกเดี๋ยวนะอ้าวเสร็จแล้วอ้าวอนุบาลทับหนึ่งเริ่มนับ
ครับ
นับนะครับ
หนึ่งสอง
ภาษาอังกฤษนี่ลูก
ปหนึ่งปสองปสาม สี่หกเจ็ดเอ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวก่อนต้องมีเงื่อนไขนี้ต้องนับให้คนที่ถ่ายรูปเนี่ยเขาฟังรู้เรื่องด้วย เอาใหม่นับใหม่ดังๆลูกเอาใหม่วันวันวันหนึ่งเอา เอาเลย ใกล้ๆลูกใกล้ๆไมโครโฟนใกล้ๆ เดี๋ยวหน่อย
หนึ่งสองสี่สามสี่ห้าห้าสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าวใช้ได้โอเคตกลงเป็นนรผ่าน เป็นนรผ่านถูกต้องแล้วครับ <laughs> ต่อไปเด็กชายทัศนายพันศรี จะมาร้องเพลงช้าง
ห้า
อ้าวเจอแล้วอ้าวไปรับรางวัล